ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธล้ำสมัยจากทั่วโลก โดยเน้นไปที่บทบาทของประเทศไทยในยุคปัจจุบัน วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับระบบอาวุธใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือ New สองพันยี่สิบหก VL MICA ซึ่งถือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำหน้าอย่างมากจากฝรั่งเศส และกำลังกลายเป็นอาวุธที่หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยให้ความสนใจอย่างจริงจัง VL MICA หรือชื่อเต็มว่า Vertical Launch MICA คือระบบยิงมิสไซล์ป้องกันภัยทางอากาศที่ถูกออกแบบโดยบริษัท เอ็ม บี ดี เอ จากประเทศฝรั่งเศส VL มาจากคำว่า Vertical Launch หมายถึงการยิงขึ้นในแนวดิ่งส่วน MICA ย่อมาจาก Missile Interception The Combat et the Auto Defense ซึ่งแปลตรงตัวได้ว่า ขีปนาวุธสำหรับการสกัดกั้นการต่อสู้และการป้องกันตัวเอง จุดเด่นที่น่าทึ่งที่สุดของระบบนี้คือความสามารถในการยิงจรวดในแนวดิ่ง ซึ่งสามารถรับมือกับเป้าหมายจากทุกทิศทางในเวลาอันสั้น VL MICA สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงจากรุ่นก่อนหน้าหลายด้าน โดยเฉพาะในด้านของเรดาร์ระบบนำวิถีและขีดความสามารถในการรับมือกับภัยคุกคามในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบที่บินต่ำ จรวดร่อนไปจนถึงโดรนความเร็วสูง โดย VL MICA สามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์ สาม ดี และ ซี สอง Command and Control ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้สามารถตรวจจับและสั่งยิงเป้าหมายได้แบบอัตโนมัติและรวดเร็ว ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบหก นี้ VL MICA มีการใช้มิสไซล์ สอง ชนิดให้เลือก คือ MICA RF ซึ่งเป็นแบบใช้เรดาร์ควบคุมการยิง และ MICA IR ซึ่งใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดเพื่อล็อกเป้าหมาย โดยทั้งสองชนิดสามารถยิงได้จากแท่นยิงเดียวกัน เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานอย่างมาก นอกจากนี้ยังสามารถยิงได้พร้อมกันหลายลูกเพื่อตอบโต้เป้าหมายหลายทิศทางในเวลาเดียวกัน อีกหนึ่งความโดดเด่นของ VL MICA สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการติดตั้งและใช้งานจากรถบรรทุกเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งจากเรือรบทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและใช้งานได้ในสถานการณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฐานทัพสนามบินท่าเรือหรือแนวชายแดน ซึ่งเหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศไทยอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันขนาดและน้ำหนักของแท่นยิงก็ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด ใช้บุคลากรจำนวนน้อยในการควบคุม และสามารถติดตั้งได้รวดเร็วภายในเวลาไม่กี่นาที ความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบควบคุมกลาง ซี สอง ยังทำให้สามารถเชื่อมโยงกับระบบป้องกันภัยอื่น ๆ ได้เช่นเรดาร์พิสัยไกลระบบปืนกลอัตโนมัติ หรือระบบต่อต้านโดรนอื่น ๆ ในแง่ของประสิทธิภาพ VL MICA สองพันยี่สิบหก มีพิสัยทำการอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร และสามารถทำลายเป้าหมายที่ความเร็วระดับมัคสามได้อย่างแม่นยำนั่นหมายถึงสามารถยิงสกัดเครื่องบินที่บินเร็วสูง หรือจรวดที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถทำงานได้ในสภาพอากาศหลากหลาย ทั้งฝนตกหนักหมอกหรือแม้แต่กลางคืน ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับประเทศไทยหากมีการจัดซื้อ VL MICA สองพันยี่สิบหก มาใช้งานจะสามารถยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น จากทั้งเครื่องบินรบของประเทศเพื่อนบ้าน โดรนติดอาวุธหรือจรวดนำวิถีต่างๆ การมี VL MICA ติดตั้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างชายแดน ท่าเรือสนามบินหรือศูนย์บัญชาการกลางจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นคงระดับประเทศ ความน่าสนใจอีกอย่างของระบบนี้คือการที่สามารถผสานเข้ากับระบบป้องกันภัยเดิมของไทยได้ เช่นสามารถใช้งานร่วมกับเรดาร์จิราเฟ่หรือ ซาบ สามร้อยสี่สิบ เอ อี ดับเบิลยู ได้ผ่านระบบ Link สิบหก หรือ Data Link อื่นๆ ซึ่งช่วยให้การควบคุมและการวิเคราะห์เป้าหมายแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ในอนาคต VL MICA สองพันยี่สิบหก อาจกลายเป็นระบบมาตรฐานของหลายประเทศในอาเซียน เช่นสิงคโปร์ อินโดนีเซีย หรือมาเลเซีย หากประเทศไทยเข้าร่วมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็จะได้เปรียบในการเรียนรู้และพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกับพันธมิตร ทำให้ไทยไม่เป็นเพียงผู้ใช้แต่เป็นผู้พัฒนาในระยะยาวได้อีกด้วย หลายประเทศในยุโรป เช่นฝรั่งเศส อิตาลี และฟินแลนด์ได้รับรองประสิทธิภาพของ VL MICA สองพันยี่สิบหก แล้วและมีแผนจะติดตั้งเพิ่มเติมในระบบป้องกันประเทศของตนเอง เพราะมันสามารถจัดการภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่อาจเกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ในด้านอุตสาหกรรมความร่วมมือกับบริษัท เอ็ม บี ดี เอ ยังสามารถเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนไทยเข้าร่วมในการผลิตชิ้นส่วนหรือประกอบบางส่วนภายในประเทศ ซึ่งจะช่วยสร้างงานส่งเสริมเทคโนโลยีและยกระดับศักยภาพทางทหารของไทยให้เทียบเท่าระดับสากล สุดท้ายนี้ระบบ VL MICA สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศที่ทันสมัย มีความยืดหยุ่นสูงและตอบสนองภัยคุกคามได้รอบด้าน ด้วยศักยภาพขนาดนี้ VL MICA จึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับกองทัพที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แม่นยำ เคลื่อนที่ได้และมีความน่าเชื่อถือสูง หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ